ไผ่ฟ้าหม่นพี่ปรีชาค่ะ แทงหน่อออกมาเยอะเลยนะคะกอนี้ ขนาดก็ใหญ่เท่าลำแม่เลย เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆกอนะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นไผ่ลำต้นใหญ่ ใช้ลำทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเตียงแคร่ไม้ค่ะ ไผ่ฟ้าหม่นพี่ปรีชาสวนธนภัทรสกลนครค่ะ